เดินผ่าป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดเขาเจ้างามงามพี่น้อง แฮ่งฝนตกมาแฮ่งงามเนาะ ข้าวโพดทางนี้ แต่มันบ่แม่นข้าวโพดกินฝักกินนี่ดอก แต่ว่ามันก็กินได้แหละว่า แต่คนอยู่ทางนี้เขาเจ้าบ่นิยมกิน เขาเจ้าปลูกอันนี้คือข้าวโพดแบบว่าเขาเอาไว้ถ้าเก็บตอนมันแห้ง ข้าวโพดเอาไว้ไปเฮ็ดอันอาหารสัตว์ เวลาอันมันแห้งมันนี่แล้วเขาก็เก็บแล้วก็เอาส่งเข้าในอันโรงงานเฮ็ดอาหารสัตว์เนาะนี่ แต่ว่าเขาก็สามารถเอาไปต้มเอาไปหยังกินได้ คือข้าวโพดเฮาธรรมดานี่แหละนะจ๊ะพี่น้อง เห็นปะ กำลังเป็นฝัก พอดีกำลังเป็นข้าวโพดอ่อนเลย เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก ยามข่อยอยากข่อยก็มาเอานี่แหละ เบิ่งนู่น พวกสัตว์ปงสัตว์ป่ามันก็ออกมาหากินคือกัน ยามอยากก็มาหักเอา นี่เขาเจ้าบ่ขี้ถี่บ่แพงดอกนี่ เฮาอยากได้เฮาก็มาหักเอา สี่ซ่าห้าฝัก เขาเจ้าก็บ่ได้ว่า อันนี้ก็ดอกคาโมไมล์จ้ะ นี่ดอกคาโมไมล์ เห็นบ่ เอาไปต้มแก้หวัดแก้หยังได้ เฮ็ดชาเฮ็ดหยัง มันสิขึ้นปนกันงามดอกอันนี้ เฮ้ย งามพร้อม เป็นยาพร้อมจ้ะ เป็นชาดีพุ้น ช่วงเป็นหวัดหรือเฮาจะเอาไปอันตากแห้งชงชากิน หรือเอาไปอันต้มแบบนี้ก็ได้ ต้มแล้วเฮาก็เอามาอัน เอาผ้าคลุมหัว อันเขาเอิ้นอีหยัง อบห่มติบ้านเฮาน่ะ ยามเฮาเป็นหวัดที่ว่าหายใจบ่ออก ข้อยก็เฮ็ดคือกันละวะ ถึงบางวันก็เก็บ เก็บไป เก็บไป แล้วก็ไปต้ม ต้มใส่หม้อ เก็บไปหลายๆ ต้มใส่หม้อ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงเลยจังซี้นะ มีแฮงดีอยู่ เป็นยาดีพร้อม อากาศดีมื้อนี้เบิ่งได้บ่มีแดด ครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คืนนี้ฝนตก มื้อนี้มันก็สิตกมาอีกแล้วนี่ แล้วข้อยก็พาลูกข้อยออกมาย่างจักคราว แต่เบิ่ง ข้อยก็ถ่ายดอกหญ้าซุมนี้เลยเจ้าเบิ่ง ในหมู่บ้านนี่ เป็นหมู่บ้านน้อยๆ หมู่บ้านบ่ใหญ่หรอก ประมาณ 60-70 หลังคานี่ล่ะ คันสินับแท้แล้วจะฮอดซ้ำบ่บุ แต่ว่ามันอยู่ในหลุมเนาะ เบิ่งนี่ ทั้งเทิงพุ้นก็โนน ทั้งนี้ก็โนน บ้านน่ะอยู่ในหลุม ก็ออก พาลูกๆ ออกมาย่างนี่แหละ เลาะๆ อันนี้ เบิ่งขี้เมฆขี้ฟ้า อยู่ใกล้ถนนเนาะ เห็นบ่ คันบ่พาออกมา ซุเพิ่นก็กวน ก็เลยพาออกมาย่างใกล้ๆ เลาะหลังบ้านนี่ล่ะ พอมีแฮงซุเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> พอบ่ได้กวนแม่อยู่เฮือน พามาชมสวนข้าวโพด แต่ว่าอยู่ทางนี้บรรยากาศอีหยังมันก็ดี เป็นตาอยู่กว่าบ้านเฮาอยู่ บ้านเฮาก็เป็นตาอยู่อีกแบบหนึ่ง ทางพี้ก็เป็นตาอยู่อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าผู้ใดบ่มักอยู่ผู้เดียวมันก็อยากอยู่ยากแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าทางนี้มันบ่ แบบว่ามันก็บ่ค่อยมีหมู่มีพวก อยู่ก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เอาผัวเป็นหมู่ เอาหมาเป็นหมู่นี่ล่ะ เห็นบ่นี่ ข้อยก็เอาหมาเป็นหมู่นี่นะ หมาน้อยข้อยสองตัวนี่ พอบ่เหงา เพราะมันได้กวนยามเช้ายามแลง กวนหยังติ กวนให้พาออกมาเลาะจั่งซี้ล่ะนี่ เบิ่งดูนี่ คันบ่พาออกมาก็กวนอยู่เฮือนหั่นแหละ คันได้มาจั่งซี้มาหาหนู หาขุดหนูขุดอันนี้ของมันไปเล่นกันไปเนี่ย มีแฮงซุเพิ่นหลายนี่ ออกมาขี้มาเยี่ยวทางนอก ซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยอยู่พี้ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ล่ะ สิว่าสำบายก็แม่น สำบายก็ไคกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่ บ่ได้ไปตกระกำลำบากตากแดด ตากนายหน้าดำคล้ำเครียด หน้าดำย้อนตากแดดย่างจั่งซี้ล่ะ ซุมื้อนี้ล่ะ บ่ได้ไปคิดไปเครียดหยังนำเงินนำคำ คือจั่งอยู่บ้าน ตอนข้อยอยู่บ้านก็ลำบาก ลำบาก คิดยากนี่ล่ะ นำหาเงินหาคำไปปันลูกปันเต้ากินมา พอมาอยู่นี่ ก็พอได้ใช้อาศัยเขาหั่นละ สิ้นเดือนมาเขาก็ให้ ก็ไคแหน่ แต่ว่าก็ได้ผัวดีแหน่จักหน่อย เงินเฮ็ดการเฮ็ดงานได้มาแล้วก็ให้ อยากได้ก็เก็บเอากำเอา บ่อยากได้ก็ใช้ให้มันหมด ก็ลาวก็ว่าซั่นแหละ อยากฮั่งอยากมีก็เก็บเอาประหยัดเอา ลาวว่า คันบ่อยากมีอยากนี่คือเพิ่นก็แล้วแต่สิใช้ เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นแหละ เฮาก็ค่อยเก็บค่อยกำเอา แล้วเพิ่นให้มาก็เก็บเอา เฮ็ดใดแล้วเนาะ ไกลบ้านไกลซองก็อยากเมียบ้านเมียซองเก็บไว้ พอได้ไปปันลูกปันเต้าปันพ่อปันแม่เฮาใช้อยู่ทางไทยพู้นล่ะ คิดฮอดก็อดเอา ดีแต่ว่าซุมื้อนี้มันได้โทรศัพท์หากันเท่านั้นแหละ คันบ่มีโทรศัพท์ก็สิคิดฮอดอยู่ อันนี้คิดฮอดเฮาก็โทรหา ไปซี้ล่ะ นี่ข้อยก็ย่างไปเลย ย่างเล่นไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่